ว้ายทุกคนดูกลุ่มนี้ค่ะ โหนี่ค่ะ ขาใหญ่มาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นมาพาทุกคนไปเดินป่าตามล่าหาเห็ดด้วยกันเหมือนอย่างเคยนะคะ วันว่างของป้าอ้น <laughs> ไม่ทำอะไรค่ะ เข้าป่าอย่างเดียวนะคะ จนคุณลุงจะให้ <laughs> จะยกมุ้งให้ไปนอนในในป่าแล้วนะคะ คิดคำพูดไม่ออกอีกแล้วค่ะ จนคุณลุงจะไล่ไปนอนในป่าแล้วนะคะ วันนี้จะมีเห็ดอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านเนาะนี่เนาะ ปีนี้เดาใจเห็ดไม่ถูกเลยค่ะ เจอเห็ดดำโผล่ออกมาน้อยๆแล้วนะคะ โอ้ย เจอกระจุกหนึ่งเก็บดีไหมอะ กลัวเก็บไปแล้วหาเพื่อนเขาไม่เจอนะคะ ขวัญถุงดีกว่าค่ะ เก็บพอไปหมกนะคะ นี่ค่ะทุกคน ยังมีดอกเล็กๆเขาโผล่มาเยอะอยู่นะคะ อันนี้ป้าอ้นเก็บดอกที่พอกินได้แล้ว <laughs> เห็นแล้วน้ำลายไหลค่ะทุกคนอยากกินหมก ไหนๆเราก็เดินมาไกลแล้วก็เก็บไปเนาะอย่าเสียเที่ยวเลย ไม่น่าเชื่อว่าปีนี้อุ้ยดูค่ะ เห็ดดำเขาออกไวกว่าเห็ดเหลืองเนอะเอ๊ะเห็ดดำเขาออกไวกว่าเห็ดเห็ดดำเขาออกไวกว่าเห็ดผึ้งหวานนะคะ แต่ละปีเห็ดเขาออกแตกต่างกันมากเลยค่ะ พอทุกคนดูกลุ่มนี้ค่ะ เขาสูงขึ้นมาหน่อยแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวป้าอ้นจะให้ดู นี่ค่ะ เสียดายค่ะที่ว่ากลุ่มนี้เขาเกิดมาเร็วนะคะ เร็วกว่าปกติ แล้วก็พอตอนที่เขา เกิดโผล่ขึ้นมายี่เกิดโผล่ขึ้นมาป้าอ้นพูดไม่ถูกอีกแล้ว พอเขาเกิดมานะคะ แล้วก็อากาศร้อนค่ะ เจอแดดเผาค่ะ หัวเลยดำๆนะคะ หัวกุด อุ้ยเสียดายค่ะ เฉาเยอะเลยนะคะ ดูค่ะ สวยงามเป็นกลุ่ม อันนี้มีใครมาเตะพังเนาะนี่ฮะ เก็บค่ะ ใบ ดึงออกมาแล้วค่อยตัดขานะคะ ตรงนี้เป็นกระจุกสวยงาม เอ๊ะป้าอ้นอย่ามือสั่น <laughs> มือสั่นไม่พอ จับมีดผิดด้านอีกนะคะ บางดอกเขาเฉาเสียดายมาก ปีที่แล้วป้าอ้นได้เห็ด ดำเยอะมาก เพราะว่าป่านี้ออกเยอะเนาะ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าปีนี้จะได้เยอะเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า ก็อย่างที่ เห็นต้นคลิปนะคะ เขาเฉาค่ะ ไม่แน่ใจว่าป้าอ้นพูดต้นคลิปว่าทำหมกหรือป่น ป่นค่ะทุกคน อยากกินป่น ป่นปลาทูนะคะ เห็ดนี้เขามีความหอมนะคะ ทำ ป่นอร่อยแล้วก็จะเคี้ยวหนุบๆหนึบๆด้วยนะคะ เห็ดแตรดำหมกอร่อยค่ะ เขามีความหอมเหมือนเครื่องเทศนะ เห็ดแตรดำ คือเห็ดแต่ละชนิดรสชาติหรือความหอม เขาก็จะแตกต่างกันเนาะ โอ้ หัวหลุด ดูค่ะ ยิ่งเก็บยิ่งเสียดาย ถ้าป้าอ้นปล่อยไว้ ถ้าแดด แดดแรงๆมาอีกก็จะสภาพเป็นแบบนี้แหละค่ะ รู้สึกจะมีคนมาดึงก่อนหน้าป้าอ้นแล้วนะคะ ดึงแต่ไม่เก็บหรือเปล่า เก็บแล้วค่อยตัดขาเนาะ เย็นแล้วเสียงนกร้อง อู้หูสวย ขาเขาผอมนะคะ ความจริงไม่คิดว่าจะมีเห็ดดำ ออกสูงพอได้เก็บนะคะ ไม่ได้เอากรรไกรมาตัดค่ะ ตรงนี้สีกลมกลืนค่ะ ทุกคนมองเห็นไหมเอ่ย ก็มองตามมือป้าอ้นละกันเนาะ นี่ชอบดอกแบบนี้ค่ะ สวยเหมือนดอกไม้ ดอกใหญ่เขาก็มีนะ อวบด้วย ป่านี้จะมีโอกาสใหญ่ไหม <laughs> ไม่มีค่ะ เพราะว่าถ้าป้าอ้นไม่เก็บคนอื่นก็มาเก็บก่อนอยู่ดีนะคะ อีกอย่างตรงนี้เขาอยู่กลางแจ้งค่ะ เขาก็จะเฉาแบบนี้ จะไม่โตให้นะคะ นอกจากตรงที่ที่มีใบไม้กลบอะค่ะ ตรงนั้นเขาจะโตและใหญ่ให้ โอ้เสียดายหน้าหมวกใหญ่ๆนี่นะ อันหมวกหลุดน่าจะเป็นพี่กวางมาเตะหรือเปล่าเดี๋ยวพาแหวกใบไม้นะคะ ฮิใบไม้ ต้นหญ้าค่ะ ดึงขึ้นมา โอ้ฟ้ายิ่งแต่ร้อง ฝนอย่าเพิ่งตก กว่าจะได้เห็ดแต่ละทีฟ้าฝนก็ไม่เป็นใจนะ นี่ค่ะ ถ้าเขาอยู่หลบพงหญ้าหรือใบไม้อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะใหญ่ให้นะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ขาอวบมาก แต่ก็เป็นที่น่าเสียดาย ที่เจอแดดเผาไปก่อนตั้งกล้องผิดด้านค่ะ ต้องไปตั้งอีกฝั่งหนึ่ง มือบังกล้องหรือเปล่า ขออภัยด้วยนะคะเพราะไม่ได้เช็คหน้ากล้องเลยค่ะ มัวแต่ตั้งใจเก็บ ใกล้จะหมดแล้วนะคะกลุ่มนี้ ก็ได้ ป่นหนึ่งพอดีก็ยังวะ ป่น หอมๆกับปลายี่กับปลากับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ต้องเดินดูตามกอหญ้าเพราะว่าเขาหลบ เออกระเด็นกระดอน โอ้ยทากทุกคนจ๋าปิดทากเด้อ ดอกใหญ่ๆสวยๆแย่งทากถ้าไม่ใหญ่ไม่สวยไม่แย่งนะคะ ยังค่ะยังเจอเรื่อยๆนะคะ โหนี่ค่ะขาใหญ่มาแล้ว อันนี้ <laughs> ตรงนี้คนละกลุ่มกับเมื่อตะกี้นะคะ ก็ยังว่านะปีนี้เก็บ เห็ดเก็บเล็กผสมน้อยนะคะ ยังพอมีดอกสวยๆให้ได้ลุ้นนะคะ ขนาดนี้น่าจะประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะถึงจะโตให้นะคะ โอ้หัวหลุด ดอกเล็ก กลุ่มนี้เก็บเล็มๆเอาก็ได้ ดอกขาใหญ่อยู่นะคะ นี่ค่ะ ขาใหญ่ ดอกเล็กๆป้าอ้นให้ดูความสวยงามนะคะ ไม่เก็บค่ะรอให้เขาโตอีรอให้เขาโตหรือรอให้คนอื่นมาเก็บเนาะนี่เนาะ ช่างค่ะใครใครไวได้ก่อนก็ได้ไปนะแบ่งแบ่งแบ่งปันกันไปค่ะ กลุ่มนี้ หยองสวยค่ะ เดี๋ยวดึงดอกใหญ่ออกให้พื้นที่ดอกเล็กเขาขยายตัวนะคะ กลุ่มนี้ดอกใหญ่ๆสวยๆมีมาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าป้าอ้นเดินมองหาจนตาเหล่เลยค่ะ กว่าจะได้แต่ละดอกโอ้ยเนาะ เจอดอกสวยๆในซอกตอไม้นะคะ ตั้งใจว่าจะเก็บแค่ป่น ป่นหนึ่งค่ะสงสัยจะได้แค่ป่นเล็กๆนะคะทุกคนเพราะว่าเห็ดนี้เขายุบค่ะ โอ้ยเนาะ สวยงามแต่ว่าก็อย่างว่านะคะเขายังน้อยเขายังเล็กเกินไปค่ะ นี่ค่ะทุกคนผลงานสำหรับวันนี้นะคะ ได้ป่นเล็กป่นหนึ่งพอดีค่ะ เห็นว่าเก็บดอกเล็กๆพอมาถึงบ้านเขาไม่เล็กนะคะทุกคน ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณท่านผู้ชมผู้ติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์และทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมาแล้วเจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบานสวัสดีค่ะ